สวัสดีครับผม สวัสดีครับ EP นี้ครับผมเรากลับมาครับ ผมเบื่อหน่ายมากกับอาหารทุกวันนี้ครับผมเลยอยากจะมาใช้คำว่าพลิกวงการอาหารตามสั่งครับผมเราไม่เคยสั่งอาหารได้ตามสั่งเลยใช่ไหมครับ บอกมันก็มีเมนูอย่างงู้นอย่างนี้เลือกอะไรไม่ค่อยได้ วันนี้ครับผมจะมาพลิกวงการอาหารตามสั่งเลย คือพ่อครัวต้องทำตามที่ผมสั่งเท่านั้นครับผม โดยที่ผมจะสั่งพ่อครัวให้หยิบวัตถุดิบตามที่ผมบอกเท่านั้นให้หยิบซ้ายหรือขวา แต่เราต้องตื่นเต้นกว่านั้นครับผมทำทำไมของเรานะครับ คือผมจะไม่รู้เลยว่าวัตถุดิบที่ผมเลือก หรือว่าที่พ่อครัวเขาเตรียมไว้ให้เนี่ยแม่งคืออะไรเว้ยเพราะฉะนั้นการสื่อสารมันต้องชัดเจนและแม่นยำรวดเร็วครับผม วันนี้ครับเราเลยเลือกเครื่องมือสื่อสารมาอย่างหนึ่งครับผม อันนี้เลยครับ
True Smart 4G Adventure
วันนี้เราจะสั่งอาหารครับ โดยผมจะสั่งพ่อครัว2คนครับผมพร้อมกัน ผมจะสั่งผ่านโทรศัพท์ครับผม
True Smart 4G Adventure
เราสามารถกดแล้วพูดไปหาเพื่อนได้เลยเว้ย รวดเร็วมากอ่ะ บอกตรงๆที่ตื่นเต้นเข้าไปอีกครับพ่อครัวจะอยู่คนละที่เลย วันนี้หน้าตาอาหารจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันไป เอาละครับผมจะสั่งสัญญาณไปหาเชฟครับ ผมให้คุณเตรียมวัตถุดิบให้ผมเพื่อที่ผมจะสั่งอาหารคุณพร้อมไหมครับผม
พร้อมครับผมเตรียมวัตถุดิบไว้พร้อมเลยตอนนี้แล้วแต่คุณสั่งเลยฮะ
ผมขอ เลือกวัตถุดิบเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้มันช้าชักช้าอาหารตามสั่งมันต้องไวครับ ผักอย่างแรกนะครับ ที่ผมอยากจะสั่งลงไปในอาหารของผมคือ ผมขอเลือกเป็นข้างขวาครับผม อย่างต่อไปผมขอเลือกเป็นเนื้อสัตว์ได้ไหมครับ
ได้เลยครับผมเตรียมเนื้อสัตว์ไว้เหมือนเดิมเลยสองฝั่งด้วยกันซ้ายกับขวา
เชฟครับผมเนื้อสัตว์ผมขอเลือกเป็นฝั่งซ้ายครับผม เชฟครับผมเครื่องปรุงเป็นยังไงครับมีซอสพิเศษของเชฟไหม
เครื่องปรุงซอสที่ใช้ผัดเนี่ยผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นสูตรลับเฉพาะเลยส่วนตัวของผมเลยฮะอันนี้ผมคิดค้นมา
ยังไม่กินเลยเหงื่อแตกเลยกูจะได้กินอะไรวะเนี่ยคือผมอยากเดินทางไปดูหน้าตาอาหารครับผมฝากเชฟส่งสัญญาณ SOS เป็น Google Map มาให้ผมได้ไหมครับผม
ได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะส่งสัญญาณ SOS ผ่านเครื่องทูตัวนี้ไปให้กับพี่อีฟนะครับผมพี่อีฟจะได้เดินทางมาดูหน้าตาอาหารของพี่อีฟว่ามันเป็นยังไง
สะดวกสบายรวดเร็วครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาอาหารครับไป และ ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับคือผมมาตามทางที่ GPS เนี่ยเขาได้บอกพิกัดมาครับผมว่าน่าจะเป็นบ้านนี้แหละครับดูจากสัญญาณ GPS แล้วออกมารับหน่อยพี่ตอนนี้อยู่ข้างหน้าแล้วครับผมนี่ครับผมเรามาโดยโทรศัพท์
True Smart 4G Adventure
ส่งสัญญาณ SOS ทีนี้ใครจะหลงหรือเหตุฉุกเฉินเนี่ยไม่ต้องกลัวสวัสดีครับพี่สวัสดีครับอันนี้คือพี่อ้ำครับเป็นพ่อครัวที่ทำตามสั่งของเรานะครับผมขอเข้าไปดูหน้าตาอาหารหน่อยได้ไหม
ครับ ได้เลยฮะได้เลยผมผัดเตรียมไว้ให้พี่อีฟเรียบร้อย
เราเตรียมที่แตกแล้วครับผมเรียบร้อยครับ เดี๋ยวต้องทวนก่อนว่าอันสิ่งที่ผมไม่รู้เนี่ยมันมีอะไรบ้างพี่ที่ใส่ไปให้ผมเนี่ย
อย่างแรกเลย
อย่างแรกเลย
ผัก
มะระ
มะระยัดหมูสับ
ยัดหมูสับ
ใช่ที่เขาเอาไปแกงจืด
โอ้ คือขมหรือเปล่าไม่รู้กลัวไม่สุกไง <laughs> คือเรื่องของเรื่องคือกลัวมันไม่สุกไงพี่
แล้วก็
เป็นเนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์ พี่เลือกฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายก็จะเป็นปลาทู
หมูกรอบ
อีกข้างหนึ่งเป็นหมูกรอบใช่
อีกข้างนึงเป็นหมูกรอบแต่ผมเลือกปลาทู
ใช่ฮะ อ่าฮะ
มาผัดกับมะระเข้ากันดี <laughs> อร่อยเลิศ <laughs> ลักษณะการตัดมะระเนี่ยจากประสบการณ์นะครับคือมันไม่สุกพี่
มันเป็นสูตรของทางผม
<laughs> แล้วครับ
ใช่ครับต้องสุกแค่นี้ประมาณสัก60%
อุ้ยเราไม่กินนี่
<laughs>
<laughs> เราพูดใหญ่เลยเราไม่กินเลยอ่ะครับคุณผู้ชม มะระนะครับ
อย่าเพิ่งพูดอะไรดีกว่าชิมเนื้อปลาทู สดๆเลยผมบอกเลยว่าผมไปคัดมาจากท่าเรือเลยเนื้อปลาทู
พูดไม่ออกจริงๆครับ
<laughs>
นี่ฮะ
นะ
เฮ้ยอันนี้แหละครับคืออาหารแบบตามที่ผมแบบปฏิวัติวงการอาหารตามสั่งจริงๆนะครับผมให้ชื่อมันว่าปลาทูผัดพริกแจ่วมะระสดนี่อย่างนี้เลยดีกว่า
ขออีกรอบหนึ่ง
ไม่เหมือนแล้วเด็ก <laughs> คือมันไม่เหมือนแล้วไงมันจะไม่เหมือนครั้งแรกแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวไปที่นึงครับเพื่อชิมอีกหนึ่งเมนูครับผมบอกเลยว่าเมนูต่อไปขี้ไม่แตกแอนจะฟินแจกแน่นอนครับผมขี้ต้องแตกก่อนสวัสดีครับพี่วันนี้
<laughs>
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับผมหลังจากที่เราได้กินอาหารตามสั่งที่สุดในโลกในสไตล์ผมจานแรกไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปกินจานที่2ครับซึ่งมันอยู่คนละที่ครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับผมให้พ่อครัวอีกคนนึงส่งสัญญาณ GPS มาละ แม่งจะถึงไหมเนี่ยแบตจะหมดแต่ไม่ต้องกลัวครับแบตหมดใช่ไหมมันเป็น power bank ได้เว้ยเราก็เสียบตูดเลยพัมแล้วเราก็เอาหัวนึงครับผม ตึบ นี่ครับแค่นี้เราก็จะชาร์จแบตได้แล้วทีเนี้ย ไปไหนก็ได้ไปครับตามไปครับดูว่าหน้าตาอาหารแม่งจะ เลวร้ายขนาดไหนนะครับ GPS ตามทางไป คุณผู้ชมครับผมตอนนี้เรามาอยู่ครัวในป่าครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ครัวของผมครับ
ครับผมสั่งการสั่งงานกันมาเนี่ยเอาตรงๆนะ
เอาตรงๆเลยอย่าโกหกกัน
เอาตรงๆนะ ไม่แดกดีกว่า
ขอไหม
อันนี้มันคืออะไรบ้างวัตถุดิบที่ผมเลือกไปเนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่า
คุณเลือกทางซ้ายมันก็คือคอเป็ด
คอเป็ด
คอเป็ดใช่
และอีกด้านหนึ่งเป็นอะไรอะข้างหนึ่ง
อีกข้างมันเป็นกระเพาะหมู
โอ้โห
ของดีๆมึงไม่เอามึงเอาคอเป็ด
ใบเตยเหรอ
ใบเตยอาสยามด้วย
ว้าว
แน่นอก
ต้องยก
ผมเห็นคุณตักหลายที
แป๊บหนึ่งนะคือเป็ดอะโอเคแต่มือไม่แกะหนังยางอะ คือคุณไม่แกะหนังยางอะ
ก็ผมรีบเห็นคุณรีบมา
โอ้โหคุณ กูว่าลากลงน้ำไม่กินเลยดีกว่ามั้ง
ผมขอชื่อเมนูให้คุณตั้งชื่อเมนูนี้ดีกว่าเดี๋ยว
ผมขอเรียกมันว่าเป็ดน้ำแดงบานาน่าอย่าถามว่าขายได้ถามว่ากูกินทำไมดีกว่าเอางี้ดีกว่า
พอดีเมื่อกี้ผมทำโทรศัพท์ตกน้ำครับ
ทำตกน้ำไป
ครับเป็นไร
คือถ้าเป็นเครื่องอื่นอ่ะกูจะถีบให้หน้าหงายเลย
อ๋อ
แต่ว่าพอดีเป็นเครื่องนี้กันได้2 เมตร1 เมตรอย่างต่ำถ้า3 เมตรเนี่ยไม่ได้แล้วหายดิและการสื่อสารถือว่าชัดเจน
ชัดเจน
ชัดเจนไม่มีผิดพลาด เป๊ะเป๊ะจนกินไม่ได้อะเมนูอาหารตามสั่งที่สุดในโลกนะครับผมที่เราลองทำดูครับวันนี้ต้องบอกว่าต้องขอบคุณนี่เลยโทรศัพท์ครับ
True Smart 4G Adventure
นี่เขามีพุทธทอกับกดพูดกันได้เลย
ภาษารัสเซียเขาเรียกว่าอะไรไอ้ตัว
ซัมบุรีซัมบุรี ส่วน EP นี้ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม EP นี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผมกด
สวัสดีครับ
พูดเลยพี่ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหลจ่าต๋องจ่าต๋อง